ครับ วันนี้ก็วันที่ 17 มีนาคม 2567 วันนี้ผมก็มาอยู่ที่แปลงอ้อยของคุณลุงทุย บ้านน้ำอ่างนะครับ หมู่ 5 อำเภอตรอนอุตรดิตถ์ ซึ่งลุงทุยแกก็ เคยได้ใช้สารเสริมพืช RD251 เมื่อปีที่แล้วนะ ปีนี้แกก็เลยเอามาใช้อีก แล้ววันนี้ทีมงาน มูลนิธินกกร Sukkasem ได้มาพ่นให้แกเป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับ เพราะปีที่แล้วแกก็เคยใช้ แกก็ว่าอ้อยข้าวก็ดีเขียวดี ปีนี้แกก็เลย ได้เอามาใช้อีก วันนี้ก็ไปฉีดให้แกมาแปลงนี้คือแปลงที่ 4นะครับ อ้อย 4 แปลง ก็ 30 กว่าไร่ ฉีดเป็นครั้งแรกครับ วันนี้วันที่ 17วันนี้เจ้าของแกก็อย่างว่างานแกเยอะทำคนเดียวเลยลูกเต้าก็ไม่มี แกก็เลยไป ทั่วเลยก็ให้ทีมงานเรามาฉีดพ่นให้ เดี๋ยวก็ อีก 15 วันเราก็จะมาฉีดให้แกอีก ครับเราก็จะเว้นประมาณ15 วัน 15 วันมาฉีดให้แก วันนี้แกก็ได้ซื้อไป1ลังนะครับ สารเสริมอาหารพืช RD251 ลุงทุยแกวันนี้ซื้อไป1ลังบอก ทีมงานไปฉีดพ่นให้เลยไม่ได้ค่อยว่างว่างั้นแกว่านะ แต่พอปีที่แล้วแกก็เคยเอาไปใช้อยู่ ได้ผลข้าวเขียวอ้อยก็เล่มโต เขียวดีอะไรดีแกปีนี้แกก็กลับมาใช้อีก ครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็ 0863280914 ท่านดรกร สุขเกษมครับ เพื่อเกษตรกร ชาวอุตรดิตถ์หรือน้ำอ่างหรือเขตใกล้เคียง สนใจอยาก ใช้สารเสริมอาหารพืช RD251 0863280914 ทีมงาน มูลนิธินรกร Sukkasem พร้อมที่จะบริการท่านครับมีโดรน ไปบริการถึงที่ถึงสวนถึงไร่ถึงนาชาวเกษตรกรทุกท่าน ครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ 0863280914 ท่านดรกร Sukkasem ครับสวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี